สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะค่ะ ที่เขามารับชมรับฟังทางช่องเจภัทรพารวยเนาะค่ะ แล้วก็ช่องบ่าวเส Channel เด้อค่ะ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ เพื่อจะบ่พลาดเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เนาะค่ะเฮาก็มีแนวทางของฮานอยเนาะค่ะ แล้วก็มีลาวพัฒนาเด้อค่ะมื้อนี้รัฐบาลไทยเนาะค่ะพี่น้องรัฐบาลไทยนี่โอ้โหออกตัวเก่า รางวัลที่หนึ่งนี่เปลี่ยนแค่จากหกงวดที่แล้วเป็นเลขเก้าเนาะค่ะตัวหน้านอกนั้นตัวเก่าเบิดเลย แล้วก็ศูนย์เจ็ดศูนย์ล่างเนาะค่ะเนาะออกตัวเก่าขนาดเลยกะบ่เข้าเนาะค่ะอ่ารัฐบาลไทยก็บ่เข้าเด้อค่ะศูนย์นี่แฮงอีหลีเด้อค่ะศูนย์นี่แฮงไปเบิดทุกทุกเลขเนาะค่ะเนาะมื้อนี้มื้อนี้เจภัทรก็จะมาวางแนวทางเนาะค่ะเนาะมาวางแนวทางแต่ว่าเลขฮานอยนี่ก็ถือว่าก็เป็นที่พอใจเนาะค่ะฮานอยแล้วก็ลาวนี่ก็เข้าตัววิ่งตัวรูดเนาะค่ะมื้อวันศุกร์ไอ้ที่ผ่านมาเนาะค่ะเนาะก็เข้าตัววิ่งตัวรูดให้หกเนาะค่ะให้หกกับสองเนาะค่ะเนาะหกกับหยังจำบ่ได้แล้วล่ะถิ่มแล้วใบเนาะค่ะเนาะกะมื้อนี้เฮาก็มาเริ่มใหม่เนาะค่ะเนาะวันที่สองพฤศจิกายนหกห้าเด้อค่ะฮานอยนี่เป็นที่น่าพอใจอยู่เด้อค่ะ เลขฮานอยเลขลาวนี่เจภัทรว่ามันซื้อฮานอยนี่ซื้อง่ายสุดเนาะค่ะเนาะเพราะว่าต่อให้จอบ่เข้าตัววิ่งตัวรูดก็เปอร์เซ็นต์หลุดก็คือก็มีหลุดอยู่แต่ว่าก็ถือว่าหลุดน้อยกว่าเข้าเนาะค่ะเนาะสำหรับเลขฮานอยนี่เจภัทรเจภัทรสนใจแต่ทุกมื้อนี้เจภัทรก็จะเล่นแต่ฮานอยเด้อค่ะลาวก็มีนิดหน่อยแต่ว่าฮานอยเจภัทรว่ามันมาตามตามคาดอาจจะมีผิดพลาดบ้างแต่ก็บ่บ่อยเท่าใดเนาะค่ะเนาะก็ต่อให้ผิดพลาดเจภัทรก็ฮานอยนี่แม่นว่าอันนี้ก็เว้าให้ฟังเนาะค่ะฮานอยนี่แม่นว่าเจภัทรจะวางบ่เข้าแต่ว่าเจภัทรยังรู้เด้ว่ามันมีตัวเลือกให้หลายตัวจั่งซี้บางทีดาวมันเด่นตัวนี้ตัวนี้แล้วเจภัทรย้อนว่าเจภัทรหยิบมาแค่สองตัวเนาะค่ะฮานอยมันมีสามนอยสี่นอยจั่งซี้มันก็เลยเฮ็ดให้บางครั้งเฮาหยิบมาผิดแต่ว่าเวลาเลขมันไปออกตัวเฮาบ่เลือกเฮาก็รู้อยู่ว่าแนวทางมันมาแบบนี้มันก็ถือว่ามาตามคาดอีหลีค่ะถือว่ามาตามคาดสำหรับฮานอยเนาะค่ะแต่ว่าเลขไทยนี่สำนักดังๆสำนักแทบจะหลุดหมดเด้อค่ะเพราะว่าเลขลัคนามันหามันงามอีหลีเลขว่าหั่นก็ว่าแม่นมันสิมาศูนย์ห้าห้าศูนย์เนาะค่ะก็มาหกศูนย์คือเก่าถามว่าเลขศูนย์นี่มักบ่มักเลขศูนย์นี่บอกเลยว่าถิ่มบ่ได้เพราะว่าดาวมฤตยูจะย้ายกลับขึ้นมาราศีเมษอะ วันที่หนึ่งธันวาเด้อค่ะฉะนั้นสิบหกพฤศจิกาแล้วก็หนึ่งธันวานี่ เลขศูนย์ยังโดดเด่นเด้อค่ะ เพราะว่าเพิ่นเพิ่นย้ายไปพฤษภแม่นบ่เพิ่นสิย้ายกลับมาใหม่ ปีหน้าจั่งสิย้ายกลับไปพฤษภใหม่ เป็นมฤตยูเนาะค่ะที่จริงเจ็ดปีย้ายเทื่อหนึ่งแต่ว่าปีแต่ว่าครั้งนี้มฤตยูเดินก็เดินวิกลจริตคือกันเนาะค่ะกำลังแฮงหลาย อีหลี บ่ว่าจะเป็นฮานอยลาวหรือหยังซี้ก็จะมีอยู่ แทบจะว่าในปีนี้เนาะค่ะเลขดาวเดินวิกลจริตหลายเลขมันจะเหลือแค่หนึ่ง สองแล้วก็สามแล้วก็ สามก็ยังมีอยู่เนาะค่ะมีศูนย์มีเก้ามีหนึ่งมีสองมีแปดเท่านั้นที่ว่ามันบ่เดินวิกลจริต ดาวเนาะค่ะเนาะสำหรับดวงดาว บัดนี้ มื้อนี้ฮานอยเนาะค่ะเพื่อบ่เสียเวลาเจภัทรก็จะมาวิเคราะห์เลยก็จะมาเว้าบ่วิเคราะห์หลายเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ ฮานอยวันที่สองพฤศจิกาหกห้าเด้อค่ะฮานอยเป็นแนวทางเด้อค่ะท่านผู้ชมเจภัทรก็บ่รู้เด้อค่ะว่าเลขจะออกตัวใดก็ตามสูตรคำนวณเนาะค่ะเนาะตามเวลาวางลัคนาเนาะค่ะเนาะ กะสูตร สูตร เจภัทรเอาสูตรนี้จังซี่เนาะค่ะที่จริงมันก็มีหลายสูตรเด้แล้วแต่ผู้ใดสิจับไปแบบใดเนาะค่ะแล้วแต่ผู้ใดจะมุมมองแบบใดแต่ว่าเจภัทรเฮ็ดสูตรแบบนี้เนาะค่ะฮานอยพฤศจิกา หกห้าเนาะค่ะวันที่สอง วิ่งลูดเนาะค่ะที่จริงเจภัทรให้วิ่งลูด ที่สี่ กับสองเด้อค่ะเด้อแต่ว่าศูนย์นี่มีหอยมาก เลขวิ่งลูดอาจจะมีสามตัวมื้อนี้เพราะว่าศูนย์นี่มันไปเด่นล่างปกติเด้อค่ะเด้อ เลขศูนย์ไปเด่นล่างปกติทั้งนี้ทั้งนั้นเจภัทรกะเว้าทุกคลิปเนาะค่ะว่าเลขเจภัทรเวลาฮานอยมันห่างกัน บ่หลายนาทีเนาะค่ะเนาะ ห่างกันบนล่างนี่สิบห้านาที เลขมันเลยไปได้ทั้งบนทั้งล่างเด้อค่ะแล้วก็สามน้อยมื้อนี้นี่ พิเศษกับ วี ไอ พี จะเด่นอยู่ที่เลขสี่เด้อค่ะ แต่ว่าเจภัทรให้วิ่งรูดที่สองแล้วก็สี่ ศูนย์นี่เลขล่างปกติเนาะค่ะแต่ว่าก็สี่นี่สี่กับสองนี่โดดเด่นมากมื้อนี้ แต่ว่าสี่นี่เด่นทั้งพิเศษทั้ง วี ไอ พี ก็เบิ่งว่ามันจะมาตามที่ว่าเวลาบ่ค่ะเวลาดาวมันเด่นเวลานี้เนาะค่ะแต่ว่าเลขมันจะเข้าตามเป้าบ่กะเจภัทรบ่รู้เด้อค่ะกะใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะถ้าชื่นชอบก็จังตามเด้อค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าดาวมันมื้อนี้เลขสองค่อนข้างจะโดดเด่นเนาะค่ะเนาะ เลขสอง เดี๋ยวเด้อค่ะ เลขสอง ได้ตำแหน่งลาภะเนาะค่ะเนาะอยู่เลื่อนลาภะเด้อค่ะเลื่อนลาภะเจ้าเลื่อน เจ้าเรือนลาภะก็ได้แก่เลขแปดเด้อค่ะเด้อ คันเฮาจับลาภาลาภาก็จะเป็นสองแปดแปดสองเนาะค่ะเนาะสองสามสามสองเทสาตีเนาะค่ะสถิตฤกษ์เดียวกัน อันนี้เป็นเป็นเลขฮานอยเด้อค่ะเด้อ กะสรุปเลยเนาะค่ะวิ่งรูดที่สองแล้วก็สี่เด้อค่ะแล้วก็ศูนย์ตัวหนึ่งเนาะค่ะเนาะให้สามตัวเพราะว่ามันเขียนผิดบ่แม่นว่าเขียนผิดดอกค่ะ ว่าจะเขียนเลขสองแล้วไปเขียนเลขศูนย์เพราะว่าเบิ่งดาวมันเด่นศูนย์ก็เลยให้ไปแบบนี้สองสี่สามสี่สี่เจ็ด สองสี่สามสี่สี่เจ็ดแล้วก็ส่วนหลักสองก็จะมีสองสาม เนาะค่ะ แล้วก็สองแปดเด้อค่ะแต่บ่ได้ลงให้แล้วก็ศูนย์เจ็ดแล้วก็ศูนย์สามเนาะค่ะเนาะสำหรับฮานอยพิเศษเด่นสี่กับ วี ไอ พี เด้อค่ะนี่เจพัดเขียนให้ ฮานอยวันที่สองเนาะค่ะเนาะวันที่สองพฤศจิกายนหกห้าเด้อค่ะเด้อ วิ่งรูดที่สองแล้วก็สี่แล้วก็ศูนย์ศูนย์นี่เป็น ที่ให้สามตัวคือศูนย์นี่เป็นลางเนาะค่ะศูนย์เป็นล่างของปกติเด้อค่ะศูนย์เด่นล่างที่ปกติฮานอยปกติเด่นศูนย์ล่างเนาะค่ะเนาะมันนี่สองสี่สามสี่สี่เจ็ดเด้อค่ะสองสามศูนย์เจ็ดแล้วก็ศูนย์สามเนาะค่ะเนาะ พิเศษกับ วี ไอ พี โดดเด่นที่เลขสี่เด้อค่ะส่วนเลขสองนี่อาจจะมาได้ทั้งสามน้อยเนาะค่ะเนาะอาจจะมาเป็นตัวประกอบสองสี่ สองแปดเนาะค่ะเนาะนี่เนาะค่ะเป็นแนวทาง มื้อนี้เด้อค่ะเด้อพิเศษนี่มื้อนี้สี่จะโดดเด่นเด้อค่ะสี่จะโดดเด่นที่พิเศษแล้วก็ วี ไอ พี ส่วนเลขศูนย์จะเด่นที่เลขล่างของปกติเนาะค่ะเนาะอาจจะมาทั้งบนทั้งล่างกะมาได้เบิดเด้อค่ะเลขเจพัดอาจจะแต่ว่าเลขสี่มื้อนี้โดดเด่นอีหลีเนาะค่ะ กะมาบ่มากะบ่รู้เนาะค่ะพี่น้อง เฮากะให้เป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อ กะชอบกะจังตามเนาะค่ะบ่ชอบกะผ่านเด้อค่ะตัวเลขกะบ่มีผู้ใดรู้เนาะค่ะเนาะ มันนี่เฮากะมาที่ลาวพัฒนาเด้อค่ะเด้อลาวพัฒนา ลาวพัฒนานี่ เดี๋ยวเด้อค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะเจพัดก็วางลัคนาตามเวลาเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ขึ้นเก้าค่ำ ดาวเลขสี่โดดเด่นเด้อค่ะมื้อนี้ฮานอยโดดเลขสี่โดดเด่นฮานอยเนาะค่ะเนาะเฮาเว้าเรื่องน้อยเผลอๆจะไปฮอดลาวเลยก็บ่จัก แต่ว่าองศาลัคนามันค่อนข้างจะห่างอยู่ มื้อนี้นะคะ มันเสียดาย มื้อนี้ก็ จับตัว ทศมลักษณ์เนาะค่ะเนาะถ้าเป็น เอ่อเป็นตนุก็คือเลขหกเด้อค่ะเด้อถ้าเป็นตนุก็คือเป็นเลขหกแต่ว่ามื้อนี้เจพัดจะให้แหวกๆเนาะค่ะเนาะ ให้ที่องศาตรงที่ทศมลักษณ์ได้แก่เลขแปดเด้อค่ะเด้อลาวพัฒนาเนาะค่ะเนาะ สองกับแปดเด้อค่ะเด้อ โดดเด่นลาวพัฒนาสองกับแปดโดดเด่นเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ามื้อนี้เฮาก็จะมาเบิ่งเพราะว่า เอ่อ ผิดคุดนี่ได้ของทศมลักษณ์ได้ผิดคุดเนาะค่ะเนาะ ตำแหน่ง แต่ว่าลัคนาจะอยู่ตรงที่เลขเจ็ดเด้อค่ะ ลัคนาอยู่ที่เลขเจ็ดกับเลขสามใกล้เคียงเนาะค่ะ แต่ว่าเจภัทรจะแหวกออกไปเนาะค่ะ มื้อนี้นี่ล่ะที่เจภัทรว่าบางทีน่ะ มันอยู่กับว่าเฮาจะจับตัวใดมา ถ้าผู้ใดมักเจ็ดเนาะค่ะเนาะ ถ้ามักเจ็ดนี่ลัคนาเด้อค่ะเด้อ ลัคนาเวลาเลขออกนี่อยู่ราศีพฤษภนี่ได้แก่ดาวเลขหก แต่ว่าเพิ่นไป ตรียาง ตียางอยู่ที่เลขเจ็ดเด้อค่ะเด้อ อาจจะเป็นหกเจ็ดเจ็ดหกก็ได้เนาะค่ะเนาะ หกเจ็ดเจ็ดหกก็ได้ แต่ว่าเจภัทรก็จะให้แหวกออกไปตามสูตรของเจภัทร แต่ว่าเลขก็บ่รู้ว่ามันจะมาตัวใดเนาะค่ะเนาะ ก็มื้อนี้ก็จะ แต่ว่าเลขแปดนี่บ่ได้มีใน มันเป็นมหัทธโนเนาะค่ะ เลขแปดนี่ แต่เป็นกัมมะอยู่ เทสาตีนี่เป็นกัมมะเนาะค่ะเนาะ ฉะนั้นสองนี่อาจจะมาแห้งก็แปดก็เป็นได้เนาะค่ะเนาะ สองกับมาแห้งก็แปดก็เป็นได้เด้อค่ะมื้อนี้ เอาเน้นให้เลยก็คือสองแปดแปดสองนี่ล่ะ เน้นให้ก่อนเนาะค่ะเนาะ เน้นให้ก่อน เพราะว่าเบิ่งไปเบิ่งมาพี่น้อง เบิ่งไปเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งไป เอา มื้อนี้วันหยัง มื้อนี้วันพุธ เบิ่งไปเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งไปเด้อค่ะเด้อ เลขสอง ตำแหน่งอาจจะบ่ บ่โดดเด่นเนาะค่ะเนาะ แต่ว่า เลขสองนี่ค่อนข้างจะสวยงามกว่าเลขแปดอยู่เด้อค่ะ แต่ว่ามันได้เขียนแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม มันได้เขียนแบบนี้ แต่ว่าก็ ก็เน้นให้ไปเลยสองแปดแปดสองเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็คือเว้าแต่ว่าเจภัทรจะมาสรุปเด้อค่ะ เจภัทรให้วิ่งรูดที่แปดแล้วก็สาม แปดแล้วก็สามเนาะค่ะเนาะ เอาลัคนาตรง แต่ว่าตำแหน่งดาวที่โดดเด่นคือเลขสองเด้อค่ะเด้อ ตำแหน่งดาวที่โดดเด่นคือเลขสอง แต่ว่าเอาลัคนาเวลาเลขตรงเวลาออกก็คือแปดกับสามเนาะค่ะเนาะ แปดกับสามเจภัทรจับให้ก็คือสองแปด หกแปด เจ็ดแปดเด้อค่ะเด้อ สามสองกับสามเจ็ดเนาะค่ะ เลขอาจจะเบิ้ลอยู่กลางๆเนาะค่ะ อาจจะเป็นเบิ้ลเบิ้ลเด้อค่ะ มื้อนี้เบิ้ลอยู่หน้า คือคันเลขสามตัวก็น่าจะเป็นสองสองแปดหรือสามสามสองหรืออาจจะมาเบิ้ลเนาะค่ะ มื้อนี้ลาวพัฒนาเนาะค่ะ ดวงดาวจะเป็นเบิ้ลเบิ้ลอยู่เด้อค่ะ นี่เนาะค่ะ ลาวพัฒนาเด้อค่ะเด้อ ลาวพัฒนา วิ่งรูดที่แปดกับสามเนาะค่ะเนาะ วิ่งรูดที่แปดกับสาม เด่นสุดคือสองแปดเด้อค่ะ หกแปดเจ็ดแปดสามสองสามเจ็ดแล้วก็สองสองแปดสามสามสองเลขก็จะประมาณนี้เนาะค่ะลาวพัฒนาเนาะค่ะเนาะ สำหรับแนวทางเด้อค่ะเด้อ ถ้าผู้ใดสิวิ่งรูดตัวเดียวก็คือแปดเนาะค่ะเนาะ ก็คือแปดเด้อค่ะถ้า มื้อนี้เนาะค่ะโดดเด่น เป็นแนวทางเนาะค่ะเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ ถ้าชอบสองก็วิ่งรูดสองก็ได้คือกันเนาะค่ะเนาะ สามตัวนี้เนาะค่ะมันมันจะเด่นอยู่ที่แปดแล้วก็สามแล้วก็สองเด้อค่ะเด้อเด่นสุดคือสองแปดแปดสองเนาะค่ะมื้อนี้ เนาะค่ะนี่เป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อ กะ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้เนาะค่ะที่จริงก็ว่าจะให้แปดไปตัวเดียวเนาะค่ะเนาะ ให้แปดตัวเดียวถ้าผู้ใดว่า นี่ก็คือเอาแต่แปดเด้อค่ะเด้อจับแต่ใส่แต่เลขแปด สำหรับมื้อนี้ก็ลาไปก่อนเนาะค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ